สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ก็6 โมงแล้วเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเก็บของแล้วก็ กลับบ้านกันดีกว่า จริงๆแล้วตอนนี้ทุกคนคงอยู่บ้านกันแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแง่ดีนะคะ ว่าช่วงเนี้ยเราทำงานอยู่ที่บ้านกัน อาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจนิดหน่อยนะคะ แต่ก็อยากให้มองในแง่ดีว่าโอเคละเราก็ไม่ต้องเปลืองน้ำมันประหยัดค่าแต่งตัวไม่ต้องเสียเวลาอยู่บนท้องถนนนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย อาการเจ็บเข่าจากการวิ่งนะคะ คือ จริงๆแต่ก่อนหน้านี้คือเปิ้ลอะ เคยวิ่งช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เจ็บเข่าหมายถึงช่วงก่อนที่จะเรียนโยคะอย่างจริงจังนะคะ เมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนนะคะ ก็มีอาการเจ็บเข่ามากอย่างรุนแรง แล้วก็อาจจะลืมไปแล้วว่าอาการนั้นนะคะเป็นยังไงเผอิญว่าช่วงนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันใช่ไหมคะว่า ฟิตเนสก็ปิดโยคะสตูดิโอก็ปิดทำให้เพื่อนๆที่รักการออกกำลังกายนะคะอาจจะต้องใช้สวนสาธารณะเป็นที่ที่ออกกำลังกาย เช่นเดียวกันค่ะเปิ้ลเนี่ยปกติแล้วจะต้องไปฟิตเนสเกือบจะทุกวันนะคะแล้วก็เวลาวิ่งก็จะวิ่งที่ในฟิตเนสก็จะวิ่งบนลู่วิ่งใช่ไหมคะหลังจากวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเล่นโยคะต่อประมาณสัก20นาทีเลย ก็ไม่เคยเกิดอาการเจ็บเข่าเลย ปรากฏว่า3 วันมานี้ไปวิ่งที่สวนสาธารณะแถวบ้านติดกันทุกวันค่ะ ปรากฏว่าวันนี้ค่ะรู้เรื่องแล้วค่ะ คือเจ็บเข่าคือเกิดอาการเจ็บเข่าแล้วก็เป็นอาการหน่วงมาก ก็คือเวลานั่งยองๆเราก็รู้สึกหน่วงที่หัวเข่ามาก ก็เลยง่ายก็เลยต้องมาแก้ตัวเองก่อน พอแก้ตัวเองเสร็จแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆนะคะ ว่าจะแก้อาการยังไงบ้าง สรุปแล้วนะคะที่จาก ที่สังเกตได้คือว่าถ้าเพื่อนๆวิ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆวิ่งนานขนาดไหน แต่ของเปิ้ลเนี่ยคือเปิ้ลวิ่งไม่ได้นานมาก ก็คือแค่ประมาณแค่20นาทีเอง แล้วก็วิ่งไม่ได้วิ่งช้านะคะ ก็คือวิ่งประมาณ สัก 3-4 โลละกัน ก็ประมาณ20นาที แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ วิ่งเสร็จกลับบ้านขึ้นรถขับรถกลับถึงบ้านเลย แล้วก็พอมาถึงบ้านปุ๊บก็ไม่ได้ยืดอะไรเลย ดังนั้นแน่นอนค่ะ3วันติดกัน วันนี้พอดีกำลังจะนั่งยองๆหยิบของหน่วงหัวเข่ามากเลยก็ดังนั้นนะคะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะค่ะก็คือการที่จะต้องยืดหลังวิ่งและก็ต้องยืดทันทีไม่ทิ้งเอาไว้นะคะ เอาเป็นว่าก่อนเราจะไปพูดถึงท่ายืดทั่วๆไปที่เพื่อนๆจะทำได้หลังวิ่ง เอาเป็นเรื่องของตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีอาการหน่วงที่หัวเข่าตอนที่นั่งยองๆใช่ไหมคะมันหน่วงมากๆแล้วมันก็จะเจ็บแปลบๆให้ทำท่านี้ตามเลยค่ะโอเคค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เหยียดขาออกให้ตรงนะคะ พอเหยียดขาตรงแล้วคือ ตอนนี้เราจะโฟกัสที่ใต้ขาคือ hamstring นะคะ พยายามตั้งส้นเท้าขึ้นมานะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้นมาแบบนี้ ไม่ปล่อยปลายเท้าไปนะคะ คือการที่เราตั้งส้นเท้าคือเอาส้นเท้าอยู่ที่บนพื้นนะคะ เอานิ้วเท้าอะค่ะชี้ฟ้าค่ะ มันจะเป็นการช่วยให้ใต้ hamstring หรือใต้ขาหลังของเราอะค่ะ มันยืดออกมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่โอเค ตอนนี้ถ้านั่งที่พื้นแล้วลำบากหาบล็อกมาลอง หรือหาหมอนสูงๆมานั่งลองได้เลยนะคะ โฟกัสตอนนี้คืออยู่ใต้เขาเรียกว่า hamstring แล้วคือหรือถือขาหลังของเรานะคะ ยืดให้ตรง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆให้ก้มตัวตามลงไป ถ้าเพื่อนๆ ถ้าโฟกัสที่คนที่หน่วงเข่าอยู่และเจ็บเข่าอยู่ ถ้าจะให้หายเลยนะคะ เมื่อเช้านี้เปิ้ลอาการแบบแรงมาก ใช้เวลายืดประมาณ 5 นาที แล้วก็ทำ2รอบก็คือตอนเช้าเสร็จแล้วก็ตอนกลางวันอีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้หายแล้วนะคะ ก็คือพยายามให้โฟกัสที่รู้สึกเลยว่า hamstring ของเราถูกยืดออกแล้วค้างไว้นะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถจะก้มตัวได้มากเท่ากับเปิ้ลไม่เป็นไรนะคะ เอาแค่ให้รู้สึกว่าใต้ขาของเราอะค่ะ หรือ hamstring หรือขาหลังของเราอะค่ะ มันถูกยืดออกก็พอก่อนแล้วค้างไว้แล้วอดทนอยู่ไว้ก่อนนะคะ แล้วหายใจเข้าหายใจออกพยายามทำตัวช่วงบนเบาๆสบายๆ โอเคค่ะ เพื่อนคนไหนที่มีอาการเจ็บเข่าทำตามได้เลยนะคะ หรือถึงแม้ว่าเพื่อนคนไหนที่ไม่เจ็บเข่าก็ทำตามได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆหลังจากเลิกงานวันนี้นะคะ ไม่ต้องอยู่ บนรถให้เสียเวลา เรามาใช้เวลาออกกำลังกายกันดีกว่า โอเคค่ะ นะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆทำตามจะรู้สึกตึงมาก ถ้าเพื่อนๆจับได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะขอให้โฟกัสที่ใต้ขา โอเคค่ะ ค้างไว้แป๊บนึง ถ้าตอนที่เพื่อนๆยืดอยู่ตามพยายามขาให้ตรงให้ได้นะคะ ถ้าบางคนจับได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้รู้สึกใต้ขาเราก็พอนะคะ โอเค ถ้าคนไหนที่กำลังนั่งอยู่แล้วหลังงอมากนะคะ ให้หาหมอนสูงๆมาลองเลยนะคะ โอเค ค้างไว้ก่อนนะคะ ทำตามเลยค่ะ ท่านี้คือท่าไฮไลท์เลยค่ะ ที่จะช่วยแก้นะคะ ขยับเข่านิดนึง เอาขาซ้าย ขึ้นมาอยู่บนขาขวา เอาเป็นแบบที่เพื่อนทำตามได้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคนไหนถ้าทำตามไม่ได้เดี๋ยวเปิ้ลมี option ให้ แล้วเอาขาขวา มันอาจจะสลับกันด้วยเพราะเป็นกล้อง สอดไว้ข้างใต้ ตอนที่วางอะค่ะ มันจะมีหลายตำแหน่งมาก บางคนที่มีความอ่อน ร่างกายมีความค่อนข้างที่จะ flexible มากอะนะคะ จะสามารถทำขาได้เหมือนเปิ้ลก็คือสามารถที่จะเอาปลายเท้าอยู่บนหัวเข่าได้นะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร บางคนอาจจะอยู่แค่นี้แล้วลอยๆ แล้วก็รู้สึกตึงแล้ว งั้นเอาแค่นี้คือ ตอนนี้ค่ะ โฟกัสที่ทำท่านี้แล้วหายหน่วงหัวเข่าแน่นอนคือ ต้องโฟกัสให้ขาที่อยู่ข้างบน ให้ก้นของขาที่อยู่ข้างบนนะคะ มัน มันยืดออกรู้สึกแบบยืดออกเลยนะคะรู้สึกว่า พอเรานั่งปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้ก้นเราตึงมากบางคนที่เจ็บมากจะรู้สึกมาถึงหัวเข่าเลยนะคะแล้วค้างไว้พยายามเดินโน้มตัวลงไปข้างหน้า ถ้าไปไม่ไหวหาหมอนใบใหญ่ๆมาวาง แล้วเอามือวางไว้แล้วค้างไว้ โฟกัสของเรา ตอนนี้นะคะก็คือให้รู้สึกก้น ยืดออก คือบางคนบอกเฮ้ยคุณเปิ้ลทำไมแบบเจ็บเข่าไปยืดก้นหรอใช่ค่ะเพราะว่ามันมีข้อต่อตั้งแต่ช่วงล่างอะค่ะช่วงขอโทษค่ะช่วงบนนะคะดึงไปถึงช่วงล่างมันผูกพันกันนะคะเหมือนตอนเราวิ่งอะเราใช้กล้ามเนื้อช่วงนี้เยอะมันไปกระแทกที่หัวเข่าเยอะเกินไปตอนที่เราวิ่งใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคือให้เรามาปลดล็อกจากช่วงบนก่อนนะคะโอเค แล้วอยู่ค้างไว้สิ่งที่ทุกคนที่จะต้องถ้าทำแล้วหายเลยคือจะต้องรู้สึกยืดก้นออก ค้างไว้ คนไหนที่นั่งแล้วรู้สึกสบายนะคะให้วางไว้ให้เอาขาให้เอาปลายเท้าอยู่บนหัวเข่าหัวเข่าอยู่บนปลายเท้าแล้วยืดตัวขึ้นนะคะแล้วค่อยๆทวิสตัวไปด้านข้างอันนี้สำหรับคนที่ตัวอ่อนมากนะคะที่ขาช่วงล่างอ่อนมากแล้วยังจะแก้ให้หัวเข่าหายเจ็บหายหน่วงนะคะ ค่อยๆผลักตัวไป แล้วค่อยๆเปลี่ยนมาผลัก ทวิสตัวไปอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ โฟกัสนะคะก้นเรายืดออกโอเคหลังจากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะ ขาค่อยๆเหยียดไปตรง เหยียดขาอีกฝั่งหนึ่งตรง เขย่า <laughs> ไม่ใช่เขย่า ขยับขาค่ะแล้วก็ค่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเหยียดตัวยืดขึ้นอีกรอบหนึ่งตั้งส้นเท้าอยู่ที่พื้นให้รู้สึกแฮมสตริงของเรายืดออกให้มากที่สุดนะคะเปิดขาเล็กน้อยก็ได้แล้วค่อยๆก้มลงไปข้างหน้ามากที่สุด ตอนนี้โฟกัสเหมือนเดิมให้รู้สึกใต้ขาเรายืดออกมากๆพอใต้ขาเรายืดออกมากมันจะคลายช่วงหัวเข่าเราไปด้วยเพื่อนๆทำตามจะรู้สึกใช่ไหมคะแล้วอยู่ไว้ค้างไว้นะคะหายใจเข้าลึกแล้วหายใจออกเบา อย่าเกร็งนะคะผ่อนลมหายใจลงไป แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาเดินมือกลับมาเดินมือกลับมาเปลี่ยนข้างเมื่อสักครู่ขาซ้ายเปิ้ลอยู่ด้านบนตอนนี้ก็จะเอาขาขวามาอยู่ข้างบนแทนนะคะขาขวาอยู่ข้างบนขาซ้ายอยู่ข้างล่างตอนนี้โฟกัสขาที่อยู่ข้างบนก้นของขาที่อยู่ข้างบนนะคะต้องยืดออกต้องรู้สึกแบบโอ้เหมือนสบายก้นมากเลยนะคะเหมือนคนมานวดก้นเราแต่จริงๆถ้าคนที่ทำตามท่านี้ได้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแบบ ก้นมันตึงมากมันอาจจะทรมานนิดนึงตอนเราวางไว้แต่พอสักพักเนื้อค่ะมันจะหายแล้วค้างไว้นะคะค้างท่าไว้ จริงๆท่านี้เป็นท่าที่เปิ้ลชอบมากเลยนะคะมันจะช่วยยืดช่วงล่างหมดเลยเวลาที่เราเดินหรือนั่งทำงานมากๆหรือขับรถมากๆกันนะคะ ค้างไว้อย่าลืมถ้าเอามือลงมาไม่ได้ หาเบาะมาแล้ววางไว้ โน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อยืดก้นเราออก อย่าเกร็งช่วงบนนะคะผ่อนสบายๆแล้วให้รู้สึกว่าก้นสองข้างติดอยู่ที่พื้นนะคะ โอเคค่ะคราวนี้ค่อยๆเดินมือกลับมานะคะแล้วเหยียดขาออกตึง ตึงขยับขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้นยืดตัวขึ้นแล้วค่อยๆก้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ใต้ขาแฮมสตริงยืดออก รู้สึกตึงไปหมด ถ้าเพื่อนๆผ่อนปลายเท้าลงไปข้างหน้าจะรู้สึกสบายไม่ตึงมากถ้าไหวแต่ถ้าเกิดรู้สึกตึงมากๆแล้วก็ผ่อนปลายเท้าลงไปก็ได้นะคะผ่อนปลายเท้าไปก็ได้แต่ถ้าเกิดคิดว่าไหวตั้งส้นเท้าขึ้นมาให้ได้ เราหายใจเข้าช้าทางจมูก หายใจออกช้าทางจมูก โอเคค่ะทีนี้เพื่อนๆคนไหน ถ้าเจ็บเข่าอยู่หลังจากทำเอ็กซ์ไซส์นี้ตามแล้วลองยืนแล้วก็ค่อยๆลองย่อดูสิคะจะรู้สึกเลยนะคะว่าหัวเข่ามันค่อนข้างที่จะเบาลงนะคะโอเคค่ะอันเนี้ยเป็นท่าเอ็กซ์ไซส์สำหรับคนที่ ไปวิ่งมาแล้วตึงมากๆเลยนะคะก็ให้ลองฝึกท่านี้เลยนะคะโอเคต่อมาสำหรับคนที่พรุ่งนี้คิดว่าไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าอยากต้องออกไปทำอะไรบ้างนะคะเพราะว่าฟิตเนสก็ปิดสตูดิโอโยคะต่างๆก็ปิดนะคะสนามมวยก็ปิดนะคะ ก็ถ้าพรุ่งนี้จะไปวิ่งที่สวนสาธารณะนะคะก็อยากให้ทุกๆคนนะคะได้ มีการยืดกล้ามเนื้อตอนก่อนและหลังออกกำลังกายนะคะท่าที่ง่ายที่สุดที่เปิ้ลจะบอกกับ ลูกศิษย์โยคะนะคะก็คือให้ทำท่าสควอตนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะทำให้ดู ก็คือ ก่อนที่เราจะเล่นก่อนที่เราจะวิ่งใช่ไหมคะให้พยายามทำท่าสควอตสควอตยังไงคะก็คือธรรมดาเลยค่ะที่ใครๆเขาก็ทำกันนะคะเอาสองมือประสานเอาไว้ที่ข้อศอกของเราแล้วก็ค่อยๆกดก้นลงให้เยอะ นะคะยืดขึ้น กดก้นลง ยืดขึ้น ลง ขึ้นที่สำคัญตอนทำท่าสควอตอย่าให้หัวเข่าไปข้างหน้าให้หัวเข่ามาข้างหลังให้ได้ พยายามถอยก้นไปข้างหลังให้เยอะ นะคะ ลงช้าๆยืดขึ้นนะคะทำท่าสควอตนะคะสัก ก่อนที่จะวิ่งสัก20รอบ20ครั้งและหลังจากวิ่งพักให้หายเหนื่อยก่อนก็ได้และทำอีก20ครั้งนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะมันจะช่วยเวลาที่เราทำท่าสควอตค่ะมันจะช่วยยืดในส่วนของขาหลังและ หัวเข่าของเราด้วยนะคะแต่สมมติว่าคนไหนนะคะตอนนี้ที่มีอาการเจ็บหัวเข่าอยู่เจ็บหน่วงๆมากหยุดวิ่งก่อนอย่าเพิ่งวิ่งนะคะ <laughs> ไม่แนะนำค่ะทำท่ายืดที่เปิ้ลบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ พยายามค้างในแต่ละท่าก็คือเวลาที่ขาซ้ายอยู่ข้างบนก็ให้ค้างให้นานก็คืออย่างน้อยสัก2นาทีก็ได้แล้วเหยียดขายืดตึงนะคะขาตรงยืดตึงยืดแทนตึงด้านล่างแล้วก็สลับขานะคะทำมาค่ะสักวันละ4ครั้งก็ได้นะคะเช้าสายบ่ายเย็นนะคะรับรองค่ะว่าอาการจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแน่นอนนะคะโอเคค่ะก็วันนี้เป็นท่ายืดง่ายๆนะคะที่ ต่อให้ไม่ได้เจ็บเข่านะคะก็สามารถที่จะทำได้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะขอให้ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะจังหวะนี้นะคะ ถ้า เรามีร่างกายที่แข็งแรงเปิ้ลเชื่อว่าอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นวิตามินที่ดีสุดอันหนึ่งที่จะช่วยป้องกันเราจากโรคทุกๆโรคที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆคงจะสังเกตนะคะว่า เมื่อเราไม่ค่อยได้มีการเดินทางการค่า PM ในกรุงเทพมหานครนะคะก็ลดลงไปด้วยก็ถือโอกาสนี้ออกไปออกกำลังกายตอนเช้าตามสวนสาธารณะนะคะแล้วก็กลับบ้านอย่าลืมถึงแม้ว่าเราไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะก็อย่าลืมเว้นระยะห่าง กันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกๆอย่างจะกลับมา เป็นปกติในเร็ววันนี้นะคะโอเคค่ะแล้วมีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ